อืมดูเอวเขาดิอุ้ยเปิดเสื้อทำไมนะ นี่นี่นี่
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ วิกตอเรียการ์เด้นเพชรเกษมหกเก้าปากซอยบ้านเรานะครับ วันนี้ก็จะพาออมเล็ตมากินไอติมนะครับ แล้วก็จะซื้อน้ำข้าวโพดนะครับ แล้วก็จะไปดูใครเต้นคะ
น้องเจอเบ
น้องเฌอเบ็ทเต้น ออมเล็ตไม่เต้นแล้วเหรอ ออมเล็ตไปเรียนพิเศษอะไรคะ
ฮะ
ออมเล็ตไปเรียนพิเศษอะไรแทน
โดนตี
ดนตรีนะ มาแบมือมา
เรียนกลองแล้วก็
แบมือมาเดี๋ยวนี้ นี่เขาเรียกว่าอะไร โดนตีถูกไหม
โดนตีครับพ่อเอ็มไม่ใช่โดน
ฮะ
อะไรอ่ะ
ตี
โอเค ไปกินไอติมกันก่อนแล้วกันนะครับแล้ว
โดรนตรี
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินไอติมไดเรคควีนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูน้องเฌอเบ็ทเขาเต้นกันดีกว่าว่าเขาจะเต้นได้หรือเปล่านะ
น้องตัวเล็กที่บ้าน
อันนี้คือเพื่อนออมเล็ตนะครับ อยู่กรพิทักษ์ตอนนี้ย้ายไปสารศาสตร์แล้วนะ เพราะว่า <laughs> ไม่ชอบ Visual School พ่อเอ็มก็ไม่ชอบครับ ฝากไปถึงกรพิทักษ์ด้วย <laughs> Visual School ปวดหัวมากเลย ออมเล็ตก็เจอ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็
สามสิบวันนั้นได้ไหม
จะมากินไอติมจะมากินไอติมต่อฮะ
สามสิบ
อันนี้ต้องรอวันเกิดก่อนลูก ไม่มีหรอกสามสิบบาทมีที่ไหนล่ะ
เนี่ยอันเนี้ยสามสิบเนี่ย
สามสิบอ๋อนี่เหรอ
เออ
เอานี้เหรออ่ะเอานี้ได้นั้นเดี๋ยวเปิดตู้แล้วก็ไปรอจ่ายเงินเลย
เออ
ไปเร็ว
แล้วแต่ยังไม่เปิดเดี๋ยวมันไม่เย็น
เดี๋ยวมันไม่เย็น โอ้โห มีการดึงเชิงรอเวลาด้วยนะครับ นี่ นี่นี่เต้นมีความสุข น้องเฌอเบ็ทเต้นเก่งไหม มาเรียนครั้งแรกก็เต้นเก่ง เต้นอ่อน อ่อนกว่าออมเล็ตมาก ออมเล็ตเป็นคนที่เอวแข็งนะครับ แต่ว่าน้องเฌอเบ็ทนี่เอวอ่อนมาก
พ่อเอ็มเขาบอกว่าให้ทำงี้ แต่จะไปทำงี้
เออ เดี๋ยวขึ้นไปดู เดี๋ยวขึ้นไปดูน้องเฌอเบ็ทกันนะ
ไว้ตรงนี้ไว้ตรงกลางแต่จะ
นี่พ่อเอ็มก็ชอบพาออมเล็ตมากินไดเรคควีนนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอติมที่ราคาถูกนะครับ ประมาณสิบบาทสิบสองบาทก็ก็ทานได้แล้วนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากด้วย แล้วก็รสชาติดีไม่ได้หวานมากถ้าเทียบกับเจ้าอื่นนะครับผม ไม่ได้โฆษณาหรอกนะ แต่ว่าชอบนะ เก็บตังค์ดีๆลูก แต่เดี๋ยววันนี้ออมเล็ตไม่กินโคนใช่ไหมออมเล็ตกินโคนไหม กินอันนี้เนาะ โอเคนั่นเดี๋ยวรอจ่ายเงินก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่มันเอียงอ่ะ
เฮ้ยมันมันเอียงมันเบี้ยวมันเบี้ยว ทำดีๆ อ่า
เอาออกมาเลยไหม
เอาออกมาเลยโอ้ยอุ้ยระวังนะ เออระวังเพื่อน
โอ้ย
โอ้อันนี้สามสิบบาทนะครับผม โอ้ทะลักเลย อืม อร่อยฟินเลย เดี๋ยวเพื่อนไปซื้อน้ำข้าวโพดแป๊บนึงนะครับซื้อไปฝากแม่อุ๊นี่แม่อุ๊ลงมา เพิ่มยังไม่ได้น้ำข้าวโพดเลยออมเล็ตกินหมดได้อย่างว่องไวมากนะครับ เดี๋ยวเพิ่มจะมีข้าวโพดให้ออมเล็ตกินต่อด้วยนะ อ่ะข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดยักษ์ นี่เขาก็แต่งร้านสวยนะ แต่งเป็นธีมข้าวโพดนะครับผม นี่มีข้าวโพดเต็มไปหมดเลยนะ เอากินหมดเลยให้มือเปื้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปทิ้งขยะนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูน้องเฌอเบ็ทเต้นกันนะครับ น้ำข้าวโพดนะครับผมเอาไปฝากแม่อุนะครับ ส่วนออมเล็ตก็ไม่ค่อยชอบกินนะ แล้วไม่เอาไปทิ้งอะหาขยะไม่เจอ
ไอ้
ใช่ไหม
นี่ไงเนี่ยที่เนี้ย
ไปเดี๋ยวเราไปดูน้องเฌอเบ็ทเรียนเต้นกันนะครับ นี่แม่อุ๊ไปซื้อมาชดเชย นี่ไงครับน้องเฌอเบ็ทเดี๋ยวเพิ่มจะถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวเพิ่มเข้าไปถ่ายไหนได้ไหม
เดี๋ยวเขาเขาให้ตอนเช้าเข้าไป
ไม่ อืม อืมดูเอวเขาดิอุ้ยเปิดเสื้อทำไมนะ ตัวเขาอ่อนมากเลยนะน้องเฌอเบ็ทอ่อนกว่าออมเล็ตเห็นไหม เขามีส่วนทรงที่แบบ ความผิวที่ดีกว่าออมเล็ตนะฮะ นี่นี่นี่ <laughs> เออน่ารักไหม ออมเล็ตออมเล็ตว่าน้องเป็นไงบ้างผิวไหมตัวอ่อนนะน้องตัวอ่อนนะ
แต่แต่ถ้าไม่เป๊ะ
แต่ท่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ชอบ create ท่าเอง <laughs> ชอบคิดท่าขึ้นมาเองนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเขาให้เข้าไปถ่ายนี่เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายได้ใช่ไหม
ได้เลย
พ่อเอ็มก็เข้าได้ใช่ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายตอนจบแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ให้เขาซ้อมไปก่อนครับ แต่พ่อเอ็มว่าเขาค่อนข้างจะมีพรสวรรค์ในการเต้นนะน้องเฌอเบ็ทนะครับ เขามีความผิว นี่ดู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  <laughs> ดิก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  น่ารักดีนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนท้ายกันเลยนะครับ
และนี่ก็คือช่วงที่พ่อเอ็มเข้าไปถ่ายคลิปน้องเฌอเบ็ทนะครับ แต่อาโอจะต้องตัดเสียงเพลงออกเพราะว่ามันจะทำให้ติดลิขสิทธิ์นะครับผม เรามาดูความน่ารักของน้องเฌอเบ็ทเต้นสิครับ โอ้โห น่ารักกันไหมครับทุกคน ดูสิ เต้นผิวเหลือเกิน เพื่อนๆลองให้คะแนนความสามารถในการเต้นของน้องเฌอเบ็ทเต็มสิบได้เท่าไหร่กัน ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ
นี่ครับเป็นการมาเรียนครั้งแรกนะ เป็นการมาเรียนครั้งแรกนะ ก็ มีเพื่อนๆรุ่นๆเดียวเขานะเขารับตั้งแต่ห้าขวบถึงแปดขวบนะครับ ก็เฌอเบ็ทก็ซื้อคอร์สมาเรียนละ ไปไป เราก็จะงองแงนิดนึงนะครับเฌอเบ็ทแล้วเขาก็จะถ่ายรูปกลุ่มด้วยเห็นไหมนี่ครับ นี่ เขินน้องเฌอเบ็ทเขายังเขินอยู่นะมาครั้งแรกนะครับ <laughs> เฌอเบ็ทคุณครูบอกว่าอะไรรู้ไหมออมเล็ตคุณครูบอกว่าน้องเฌอเบ็ทมาเต้นครั้งแรกอ่ะเฌอเบ็ทยังเต้นไม่ทันนะแต่เฌอเบ็ทอ่ะ feeling ดีมีอารมณ์ร่วมแล้วเฌอเบ็ทก็ร้องเพลงได้ด้วยใช่ไหม
ขยับมาขยับมา เพลง
ติดติดที่เกาะมีน้ำกับทรายยายยายาอย่าหนีไปไหน
ไม่ใช่ตัวนี้
ฮุลลาฮุลลา
ใช่ตัวนี้
ลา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 ไปทะเล โอเคก็เป็นการเต้นของน้องเฌอเบ็ทนะครับเพิ่งครั้งแรกนะเขาเป็นคนที่เป็นคนที่พลิ้วนะครับคุณครูชมว่าตัวพลิ้วแต่ว่าเขาเพิ่งมาเต้นครั้งแรกเขายังไม่ค่อยทันเดี๋ยวก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาใหม่นะรู้ไหมเพื่อนๆเยอะมี เอฟ ซี ไหมคะ มี เอฟ ซี ไหมมี เอฟ ซี นะโอเคนะครับโอเคนะออมเล็ตก็เป็นคลิปที่พา เฌอเบ็ทมาเรียนใกล้ๆบ้านนะครับใครที่มาก็มาแวะเรียนได้นะครับพ่อเอ็ม ก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับก็แนะนำให้ว่ามันอยู่ใกล้นะคือออมเล็ตเขาเคยไปเรียนที่ไอคอนนะครับพ่อเอ็มกับแม่ก็ขับรถเดินทางค่อนข้างเหนื่อยเนาะ
มันมันไกล
ไกลด้วยนะเออ
นี่มันใกล้ๆ
อ่ะโอเคโอเคออมเล็ตปิดคลิปหน่อยแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
ล้าน sub แล้วล้าน sub แล้ว
ให้ช่อง ออม Kids Club ด้วยนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะได้โล่ทองแล้ว
ครับไปลงไปซื้อไอติมให้น้องเฌอเบ็ทบ้างน้องเฌอเบ็ทยังไม่ได้น้องเฌอเบ็ทยังไม่ได้กินไอติมซื้อที่
กินอีก
ออมเล็ตพอแล้วนะอด
กินอีกสิบสองบาท
ไม่ให้กินแล้วไม่ให้กินแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย เห็นไหม และสุดท้ายก็ไปประหลอแม่อุกินไอติมอีกโคนจนได้ออมเล็ตเนี่ยร้ายจริงๆเลยนะพ่อเอ็มอุตส่าห์ไม่ให้แล้วก็ยังไปอ้อนแม่อุอีก กินไอติมสองแท่งจุกๆไปเลยนะออมเล็ต แสบจริงๆได้ไหมได้ไหมเฮ้ยหน้าบึ้งๆเหมือนจะไม่ได้ <laughs> อ่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่มาเจอที่วิกตอเรียการ์เด้นนะมาถ่ายรูปมาพูดคุยมาทักทายกันนะถ้าเจอก็เข้ามาทักทายออมเล็ตมาพูดคุยได้นะครับออมเล็ตก็ เขาบางทีเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่เนาะผมก็อยากจะให้เขานิสัยแบบ friendly กับทุกคนอยากให้เขายิ้มแย้มอยากให้เขามีมารยาทนะผมก็จะ ตั้งใจฝึกอบรมให้เขา น่ารักกับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมโอเคนะคลิปนี้ผมไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย ได้ไหมออมเล็ตได้ไหมโอ้ <laughs> กินธรรมดาก็พอแล้วเนาะเมื่อกี้ก็กินไปแล้วเนี่ยไปประหลอแม่อูจนได้แม่อูใจอ่อน
เราก็ซื้อให้
แม่อูใจอ่อนเลยครับผม ไปละไปละ
กินได้อยู่